สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะและก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านฮะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนะฮะนิดประสาทรถดัมซิ่งนะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อาณาจักรลูกรังนะฮะ ของทีมงานเสี่ยสุนนะหรือว่า รถดัมซิ่งดินระเบิดนะณที่แห่งนี้คืออาณาจักรลูกรังนะของเสี่ยสุนนะฮะ อันแผ่ไพศาล กว้างขวางเยอะแยะมากมายเลยสำหรับอาณาจักรลูกรังนะของทีมงานนี้ ถือว่าใหญ่โตสักทีเดียวนะฮะ ส่วนโซนพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นลูกรังส่วนมากนะฮะ ดินก็จะส่วนน้อยประมาณสี่สิบเซนนะนอกนั้นก็จะเป็นลูกรัง ก็จะมีลูกรังแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคละเคล้าผสมกันนะฮะ แต่ส่วนมากตอนนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่นะของทีมงานเสี่ยสุนนะครับ โอ้ใหญ่โตมโหฬารสักทีเดียว ตอนนี้เราก็เอาเจ้า เอส เค ร้อยนะมาไฟนะ control โดยเสี่ยคริสนะให้ลูกชายมาขับตัก ลูกรังให้กับทีมงานของเรา ก็ใช้ลูกรังไม่เยอะฮะประมาณ เอ่อยี่สิบสามสิบเที่ยวฮะ ก็ดูเจ้าของว่าจะเอาเพิ่มเติม เท่าไหร่ โอ้ เมื่อไรมาแรงแท้ เราจะล้มหัวทิ่มเลยลูกพี่ มาแรงซะเหลือเกิน ควบคุมแล้วก็ ดูแลโดยเสี่ยคริสนะฮะ สำหรับลูกรัง ก็ท่านใดที่อยากได้ลูกรังนะฮะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามประสานงาน ทีมงานเสี่ยสุนได้นะครับ ทางทีมงานของเสี่ยสุนก็มีสต็อกไว้เยอะแยะมากมายนะฮะ อยู่แถวๆบ้านศรีตะครองนะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยู่ในเขตอำเภอประโคนชัยหรือว่าบ้านกรวด ระแวกใกล้เคียงนะ ถ้าสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะฮะกับทีมงาน รถดัมซิ่งดินระเบิดนะฮะของทีมงานเสี่ยสุนนะครับ ชื่อนี้ใครๆก็รู้จักนะฮะทีมงานเสี่ยสุน สุดจัดประหลัดบอกฮะ ดังในย่านนี้ วันนี้ทีมงานเราก็ได้มาขอความอนุเคราะห์นะ ขอซื้อลูกรังนะไปเท สิบยี่สิบเที่ยว ก็ได้ รับการอนุญาตจากทางทีมงานนะเสี่ยสุนนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่อุตส่าห์ย้ายเจ้ารถแมคโครนะ มาขุดให้กับทีมงานของเรา ก็ สวัสดีทักทายนะฮะไปถึงทีมงานรถดัมซิ่งดินระเบิดนะ ของทีมงานเสี่ยสุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เสเวียงนะ ก็อาจารย์สนนะที่มาช่วยขับไมโคร ให้กับทีมงานเสี่ยสุน แล้วก็น้องเอียวนะ น้องน้องก้อนนะ กับทีมงานทุกท่านนะฮะ ก็สวัสดีทักทายไปด้วยนะครับ จากทีมงานนิดประสาทรถดัมซิ่งนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ได้มาเยียบทินนะของเสี่ยซุนนะที่ศรีตะครอง เสี่ยซุนก็ไม่อยู่นะฮะ ส่งลูกชายมาแทน วันนี้ก็ รู้สึกดีใจนะที่มาเจอทีมงานเก่ายี่ดีใจ ก็สวัสดีเป็นทางการนะสวัสดีพี่ก้องห้วยไร่นะ <laughs> ใช่ พี่ก้องเนื้อเมฆนะโอ้แกไปทุกที่สู้ชีวิตมากเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ย ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไม่เลือกคนก็ทำงานได้ยี่ เกี่ยวอะไรไหมเนี่ย
แต่เพราะไฟแดงเท่านั้น
<laughs> ชีวิตนี้เป็นของพี่เสือนะใช้หนี้อย่างเดียว วันนี้ก็ได้คนละสองเที่ยวสามเที่ยวนะ ก็ได้เรื่อยๆฮะ ช่วงหน้าฝนนะไม่เลือกงาน ก็พอจะมีงานทำมั่ง ไอ้รถคันโน้นขี่ไม่ได้ฮะมันมดมันกัดนะเลยต้องวิ่งมา
ก็ อ๋อ
ขี่คันนี้ <laughs> เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้
เหมือนเดิม
เจ้าของรถไม่ต้องขับครับมีคนขับมา เจ้าของรถมาถ่ายคลิปดีกว่า นั่งนานไม่ได้เดี๋ยวมดมันจะกัดเบาหวานมันจะขึ้น <coughs> ระแวกแถวนี้ก็จะเป็น ชาวบ้านนะที่ทำไร่ทำนาโอ้สูบปลานะ เมื่อกี้ก็แวะไปถามไปสูบมาสามวันแล้วไปถามว่าได้ปลาไหมไม่ <laughs> นี่ก็ได้มารู้จักทีมงานใหม่ๆนะของเสี่ยววาบนะจะเป็นพี่ก้องนะ พี่ก้องเนื้อเมฆ ราติจ้ะ อิสุซาระ
อ๋อ
โอ อ่าหนุ่มโอ แล้วก็เจ้า เอฟ ซี นะ
สี จิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋วต้น
จิ๋วแล้วก็ ไอคนที่หน้าโหดๆก็ชื่อต้นวะ ช่วงต้นเลย
ครับ
ต้นแก ดูหน้าตาจะเหี้ยมเหี้ยมนะ แต่ก็จิตใจดีอยู่
โหดร้ายแต่ตอนเย็น
อืม ก็พรุ่งนี้น่าจะลุยงานกันต่อนะถ้าฝนไม่ตกวันนี้ ถ้าวันนี้ฝนตกก็เกมกับเกมอีกวันหนึ่งรอสักสองสามวันไปแล้ว วันนี้ก็วิ่งลูกรังไปก่อน หมดจากลูกรังก็ รอไม่รู้จะไปทางไหนต่อรอไปก่อน เดี๋ยวหมดจากเที่ยวนี้ก็น่าจะกินข้าวนะกินข้าวเที่ยงพักเบรกนะ ตอนบ่ายก็คุยกันว่าจะไปทางไหนต่อ รอดูเจ้าของนะว่าเขาจะเทสักกี่เที่ยวนะ อันนี้เราวิ่งอยู่ประมาณสักหกคันนะหก สามสิบแปดนะ หกสามสิบแปดสิบแปดเที่ยวละ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาตัดสินใจนะว่าจะเอาสักกี่เที่ยว ได้คนละสี่เที่ยวก็ตกไปยี่สิบสี่นะหกสี่ยี่สิบสี่ ถ้าสิบแปดยี่สิบก็ คนละสามเที่ยว ก็โอเคพอจะได้ค่าน้ำมันยัง ได้ไหม ได้ไหมค่าน้ำมัน ของป้าได้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแล้วก็ โบกมือบายบายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอาจจะมี คลิปหรือว่าเนื้อหาสาระที่ดีๆมีประโยชน์บ้าง <laughs> ไม่มีสาระมั่งก็พูดคุยกัน ก็ขอ ลาตรงนี้เลยนะครับนะครับขอโบกมือบายบายนะฮะสวัสดีครับ